ทัวร์ลงรายการ มาสเตอร์คีย์ หลังป๋าเทพหวนกลับคืนจอ รับงานในวงการเทปแรก จากกรณี เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ขนมเปี๊ยะขั้นเทพ โพสต์คลิปวิดีโอของป๋าเทพ หรือเทพโพงาม อดีตตลกชื่อดังวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน ระบุถึงกระแสการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล รวมถึงการออกมาประท้วงขับไล่รัฐบาล ในช่วงที่ผ่านมาท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศ ต่อมาทางรายการถกไม่เถียงทางช่อง เจ็ด เอช ดี ที่ดำเนินรายการโดย ทินโชคกมลกิจ เลยถือโอกาสเชิญเทพโพงามหรือป๋าเทพ ศิลปินตลกชื่อดังมาร่วมพูดถึงประเด็นดังกล่าว ซึ่งป๋าเทพระบุว่าที่ไลฟ์เฟซบุ๊กไม่ได้คิดเลยว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ ลูกสาวมาถ่ายเล่น พูดไปพูดมามันก็ยาวเลย เรามองมานานแล้ว อึดอัดมานานแล้วเหมือนกัน พอจังหวะมันได้ก็เลยพูดออกมา ที่ออกมาพูดเรื่องวัยรุ่น ที่ออกมาชุมนุม ถ้าไม่เอ่ยถึงกลุ่มนั้น มันจะรู้ได้ไงว่าใครไปทำอะไรที่ไหน ผมก็ต้องพูดถึง ผมไม่อยากให้เด็กสมัยนี้มีความคิดแบบนั้น ถ้าเด็กคิดไปแบบนั้น บ้านเมืองมันก็คงไปไม่ได้หรอก ต้องรู้จักที่ต่ำที่สูง ทำให้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่หนักกว่าเก่า ทำให้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่หนักกว่าเก่า ล่าสุดบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน ได้ขุดตำนานรายการมาสเตอร์คีย์ที่เคยสร้างรอยยิ้มและความสนุกมากกว่าสองทศวรรษ กลับมา return อีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ ชาวเน็ตจับตาดูว่านอกรายการจะปรับรูปแบบใหม่แล้ว ยังมีชื่อของป๋าเทพร่วมรายการหรือไม่ โดยครั้งนี้ผู้บริหารหนุ่มจ๊อบณัฐกิจ วันพินโย ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการพัฒนาธุรกิจ บริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน เปิดเผยว่ารายการได้เปลี่ยนชื่อเป็นมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับ ดำเนินรายการโดยนีโน่เมธานีบุรุณศิริ ตั๊กสิริพรอยู่ยอด จาตุรงค์โพธาราม และแจ็คเฉลิมพล ทั้งนี้ในเทปแรกจะขอย้อนความทรงจำกับสามพิธีกรมาสเตอร์คีย์ดั้งเดิม คือ ป๋าเทพโพงาม ถนอมสามโทน และจ๋ายาสุมิน เลิศอมรวัฒนา พร้อมเปิดใจเคลียร์ดราม่าทุกเรื่องในรายการด้วย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างลุกฮือเสียงแตกกันเลยทีเดียว